สีลูกข้างไหน พี่น้องเบิ่งลูกไฟได้ลูก
คุณยังแค่
ถุงอะไรเนี่ย
ถุงเก็บตุ๊กตา
โอ้ยไส้ติม
เยี่ยมกระป้องกระ
เมื่อยว่าพี่น้อง บ่เมื่อย เฮาเมื่อยว่าเฮา
ไปซื้อมาจาก
ชาวบางพีสู้ไม่สู้
แป้งหน่อยไหม
สู้ไม่สู้ ซีไม่ซี
นี่หมวยสี่แห้งโอ
อีกหนึ่งศิลปินตัวน้อยๆนะคะพี่น้องคะขวัญใจพี่น้องแฟนเพลงตอนนี้กำลังมาแรงที่สุดเลยจากค่ายโตเกียวมิวสิกแสงทอง
ไม่ล่าสุดร้อน
ใช่แล้วเสียงปรบมือต้อนรับน้องซีแกลมโตเกียวมิวสิกค่ะ แม่ยุ่ยสีไห้แล้ว ปลื้มใจพี่น้อง ดีใจปลื้มใจหลายพี่น้อง ขอบพระคุณทุกความเมตตานะคะ ยาวไปยาวไปสู่เขาได้ลูกเด้อ สาวอุบลนี่บังค่ะสาวอุบล ฟาดหลายเติบ FC ล้นหลาม เดี๋ยวให้น้องล่ำซะก่อน อย่าดึงน้องแห้งเด้อมันสิหัวซัก พี่น้องได้สะอ่อน ลูกชายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อีกหนึ่งผลงานก่อนลำค่ะ มักอายผิดไผบอมักอายผิดไผบอ เอาป้อนลูกป้อนอย่าเป่าเด้อให้ลูกไปออกสินซะก่อนเด้อวันนี้เด้อ สุดยอดลูกสุดยอด ตึ๊บ บอ
ขออนุญาตประกาศครับรถป้ายทะเบียนขอไข่สบฤษี1802กรุงเทพมหานครเลื่อนรถของท่านด้วยนะครับรถป้ายทะเบียน2ขอไข่สบฤษี1802กรุงเทพมหานครเลื่อนรถของท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวดสวดนะพี่น้อง โอ้โห พี่น้องคะ แฟนคลับมาให้กำลังใจ น้ำตาสีไหลเด็กหน่อยอายุ12 ปีน
ครับผม
้องซี่แกม เป็นคนจังหวัดขอนแก่น
ครับ
ตอนนี้เรียนอยู่ป.6 เสาร์อาทิตย์อยากมากขึ้นคอนเสิร์ตน้ำพอบิ๊กแม่แพ้ว
ครับ
นะคะเมื่ออื่นขึ้นเวทีอยู่หมอชิต2พอบิ๊กกับสิขับรถไปส่งหอดขอนแก่นเพื่อที่จะไปโรงเรียน เด็กที่ตามหาความฝันความฝันบางลายอยากเป็นหยังก็ลูก
เป็นหมอลำค่ะ
อยากเป็นหมอลำครับเอาทักทายพี่น้อง ฝึกเบาฝึกเนี่ยอันไหนค่ะ น่าเอายืนข้างพ่อบิ๊กสิลูก
เกิดผู้ละหม่องได้แพ้วเผา
มึงไปฉี่ไว้ตีบักห้านี่ ฮะ
ฮะ ฉันลูกข่อยซ้ำนี่ข่อยสี่แล้วก็แปดกว่าพุตี
เอา ขอบคุณหลายๆบักลาทักทายพี่น้องสักกันลูกเอ้ยขอบคุณครับจ๋า
ครับ แนะนำนะตัว
ได้เลยได้เลย
น้องซีแกรมทักทายพี่น้องลูก
อาทักทายพี่น้องสกอนบักลา
สวัสดีครับน้องซีแกรม Tokyo มิวสิกครับมาจากจังหวัดขอนแก่นครับโรงเรียนบ้านสาวพีสาวพีรารังสฤษดิ์ครับ
โอ้ มาจากบ้านระเบียบวัฒนศิลป์บ่ลูก
แม่นครับ
เกิดที่บ้านระเบียบวัฒนศิลป์บ่
แม่น
โอ้สมภาเสียงมันดีเนาะ
บักลาเคยประกวดร้องเพลงพี่น้องคะสมัยตะกี้แต่ว่าก็บ่เคยมาขึ้นเวทีลำซิ่งนี่คือตัวที่สามเนาะ
ครับ
บักลาร้องให้แม่ฟังแน่จักท่อนหนึ่งเพลงไหนถึงเคยใส่ประกวดตะกี้สาวเพชรบุรีก็ได้ลูกสั้นๆสั้นๆโชว์พลังเสียงให้พี่น้องฟังแน่ เอา จักวักหนึ่งก็ได้ลูก เอาดอกไม้ก่อนเอาเงินก่อน
จักเสี่ยวทางไหนผู้นั้นเอิ้นผู้นี้เอิ้น
จักสิเฮ็ดช่วงใด แม่นหยัง
ป้า
อยากสี่คู่สบอ
เฮ้ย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 มันผิดกฎหมายเด้อผู้ใดอมของหลวงตำรวจจับเด้อ
เป็นนักเรียนจะมาล่าซี่ครูไม่ได้ โอ้แสบมากเลยตีนักเรียนชุดนี้กันนะเดี๋ยวนี้ โอ้ย ขอบคุณหลายๆพี่น้องค่ะโอ้ยเอาเด็กเอาง่ายบ่นอกเงินบัดที่นี่เนาะเอา ลูกเกินซะละลูกลองให้เพิ่นฟังวักหนึ่งสั้นๆสักเอาสุสานคนช้ำป๊าบสุสานคนช้ำแม่ก็เกิดบ่ทัน